อยากจะให้หลวงพ่อได้พูดถึงสถานการณ์โควิดแล้วก็การเปิดโรงพยาบาลสนามในวันนี้ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ก็ถ้าตรงนี้มันเต็มเนาะ ถ้าเกิดตรงนี้มันเต็มไปอ่ะ ก็เราก็ไปใช้วัดสุทธิได้อาคาร6ชั้น เพราะตรงนั้นมันเป็นห้อง ห้องหนึ่งก็8เตียงนะฮะ ห้อง8เตียงห้องเป็นเตียงพระอาตมาไปดูแล้วตรงนั้นก็บรรจุคนได้เยอะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่100คนเลยฮะมากกว่านั้นนะ
อืม
ถ้าตรงนี้ล้นนะทางวัดก็จะช่วยทางโน้น
ค่ะ
นะก็ไม่ขัดข้องอะไรเพราะว่า
พร้อมรองรับนะคะ
นะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ งานอย่างนี้มันต้องช่วยกัน
ค่ะ
ให้โยมเดินคนเดียวไม่ได้พระก็ต้องเดินด้วย
ค่ะ
พระต้องเป็นแกนนำ เป็นแกนนำเป็นตัวนำชี้เลยฮะสุรินทร์ต้องเป็นพระเป็นแกนนำตัวนำชี้เลยว่าตรงไหนตรงไหนใช่ไหมพระเปิดแล้ว
ค่ะ
นะพอเปิดแล้วเปิดให้โยมเดินตามไป
ค่ะ
เหมือนตรงนี้ก็เหมือนกันพระเปิดนะ สนามตรงนี้ก็ดีฮะแต่มันชั้นเดียวแต่ทางนู้นอ่ะ6ชั้น
อ๋อ โอ้โฮ
นะถ้าจะเกิด ทางนี้เต็ม
ค่ะ
ทางนู้นก็ไปได้เลยฮะ
6 ชั้นนี้รองรับได้ประมาณกี่คนคะหลวง
นะ โอ้โหโยมไปนับเตียงเอาดีกว่า
200-300แล้ว
โอ้ร้อยไม่อยู่ฮะร้อยไม่อยู่
200-300ฮะ
ร้อยไม่อยู่ร้อยไม่อยู่ฮะ
อ๋อหลักพันเลยเปล่าคะ
ก็ไม่ถึงหลักพันอย่างน้อยก็อาจจะมากกว่านี้ก็ได้
อืม
300น่าจะ
300ได้นะครับ
อยู่ที่ safety อยู่ประมาณ200-300
น่า
ให้หลวงพ่อพูดถึงหลักในการดูแลสุขภาพในช่วงนี้ด้วยนะคะกราบเรียนเชิญ
ก็อยากให้ทุกคนน่ะก็ช่วยกันเนาะ น่ะคือเขาเรียกว่าเหมือนท่านนายกเราบอกว่ากาดจะตกนะ
ค่ะ
กาดจะตกเพราะโรคนี้มันเข้าทางจมูกฮะ
ค่ะ
เข้าทางจมูกไวฮะ
ค่ะ
เข้าทางจมูกไวทั้งนั้นน่ะไอ้หน้ากากเนี่ยต้องทุกคน
แมส
แม็กใส่ไว้เยอะๆหน่อย
ค่ะ
อย่าไปปล่อยฮะนะให้ช่วยกันช่วยกันไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่อย่าลืม แต่ถ้าเราลืมตรงนี้ป๊อปมาเข้าจมูกเลยฮะ
ค่ะ
เข้าไวมากมือยังช้ากว่าเลยฮะ
อืมๆ
มือช้ากว่าจมูกจมูกเข้าไปถึงปอดเลยฮะ
ค่ะ
นะเข้าไปปอดไปกินปอดเราไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ค่ะ
ดังนั้นพวกเราจังหวัดสุรินทร์ต้องเตรียมพร้อม
อืม
นะเตรียมพร้อม
กราบขอบพระคุณค่ะ
นะ